เมื่อสักครู่มันแน่นไปนะครับมีเจ้าหน้าที่ ฝ่ายควบคุมนะครับความพร้อมบอกว่าแต่ละแถวแน่นเกินไปนะครับทำให้จังหวะฟ้อนออกมาไม่สวยงาม ดันออกไปอีกครับ แถวนี้ครับดันออกไปให้สุดนะครับยืดแขนได้ก่อนครับยืดได้ก่อนครับ ยืดนะครับผมจะได้รู้ว่าแถวไหนไม่ยืด นะครับจะได้มองออกถ้ามันซ้อนกัน
มาจากบ้านไหนครับคุณพี่
รบกวนครับท่าน เปลี่ยนแถวครับ
สำราญตำบลสำราญสิครับ
ไปอยู่อีกแถวหนึ่งครับ
มาจากบ้านสำราญเลยสิ คนสำราญนี่มีแต่คนหน้าตาดีๆเนาะคนสำราญนี่เนาะ
นะครับไม่ซ้อนแถวกันครับเจ้าหน้าที่ช่วยด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ
ดันออกไปอีกครับ ดันออกไปอีกก่อนนะครับ
หลายขึ้นทุกปีครับผมหลายทุกปีครับคนเยอะครับรำบวงสรวงครับ
ตอนนี้อาชีวะกำลังจะ เรียบร้อยเพราะว่าดันไปสุดแขนแล้วนะครับ
เยอะครับ
ตอนนี้สวยแล้วครับโซนนี้นะครับพอเราดันออกด้านข้างตอนนี้จะเริ่มสวยแล้ว ซ้ายหันอีกครับซ้ายหันอีกซ้ายหันอีก ดันดูครับ ยืดแขนดูครับตรงคอคนละหน้าไหมดู ตรงกันไหม ปิดสี่แยกครับ อาจจะต้องปิดถนนเพิ่มครับ นะครับขอเจ้าหน้าที่ดูด้วยครับฝั่งเตียวหง นะครับซ้ายหันมาหันหน้ามาทางเวทีพิธีกรนะครับ ตอนนี้เป็นแถวแล้วฝั่งนี้โอเคสวยแล้วทีนี้ เมื่อสักครู่แน่นมากแต่ตอนนี้เริ่มเป็นแถว ขณะที่ถนน ศรีจันทร์ยาวไปถึงเตียวหงตอนนี้ ขอเจ้าหน้าที่ช่วยประสานงานเรื่องพื้นที่ด้วยนะครับทราบว่านางรำแน่นกันมากจนรำไม่ได้ นะครับ และฝากประชาสัมพันธ์ไปยังช่างภาพสื่อมวลชน ในช่วงซ้อมอีกหนึ่งรอบท่านใดจะขึ้นเวทีตรงนี้ขึ้นได้
สมบูรณ์พูนผลเกษมสุขทุกเมื่อตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ
ต่อไปนะครับท่านประธานในพิธีจะได้เดินทางไปยังเวทีกลางด้านหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อกล่าวขอบคุณผู้เข้าร่วมกิจกรรมรำบวงสรวงในครั้งนี้พร้อมทั้งรับชมการรำบวงสรวงครับ ซึ่งขณะนี้นะครับท่านพันเทพเสาโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมคณะผู้บริหารจะได้เดินทางไปยังเวทีกลางนะครับด้านหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อที่จะได้กล่าวขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นที่เข้าร่วมกิจกรรมรำบวงสรวงในครั้งนี้ซึ่งหลังจากท่านได้กล่าวขอบคุณแล้วนะครับท่านจะได้ร่วมรับชมการรำบวงสรวง
ล่ำไปล่ำมาอย่าลืมบอกกล้องอย่าของด้วยล่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่นครับ
ขอบคุณครับ เอาละครับทุกท่านครับนางรำทั้งหมดหันหน้ามายังเวทีกลางครับสักครู่หนึ่ง ขณะเดียวกันให้ท่านดูแถวดูแนวตัวเองไปด้วย เพื่อความสวยงามและ ความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับถ้าท่านไม่ตรงปรับครับ และสักครู่หนึ่งนะครับก่อนที่ เรานะครับจะทำการรำบวงสรวงหนึ่งรอบสุดท้าย ในครั้งนี้ครับ ผมขอเรียนเชิญ วันนี้ ดาราลูกหลานชาวขอนแก่นมาด้วยครับ น้องแพรวา นิชาพัฒน์ชันชัยพลรัตน์ครับปรบมือกับน้องด้วยครับน้องแพรวา นะครับ มาพร้อมกับน้องพลัตเตอร์ครับพัฒนิธิสรันวัฒนกุลครับเรียนเชิญครับ และนี่คือพระเอกช่อง7ครับท่านพันเทพเสาโกศลครับ นี่คือดาราช่อง77สีครับ นางรำนะครับ นี่ครับน้อง แพรวาและน้องพลัตเตอร์
ถ่ายรูปแล้วขออนุญาตเอาไปลง
นี่คือดารา
YouTube หน่อยนะครับ
ช่องหลายสีครับขณะเดียวกันด้านล่างครับ
ถ่ายวิดีโอแล้วขออนุญาตไปลง YouTube ด้วยนะครับ
ก็จะมีน้องๆนางงามนะครับทั้ง10ท่านนะครับมาร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วยโอกาสนี้เรียนเชิญท่านพันเทพเสาโกศลรองผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวพบปะพี่น้องนางรำชาวจังหวัดขอนแก่นกว่า 50,000 คนครับเรียนเชิญครับ
ครับขออนุญาตเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นทุกท่าน ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น และคณะกรรมการเหล่ากาชาดทุกท่าน ท่านรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ท่าน ปลัดจังหวัดขอนแก่น ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับ และก็น้องแพรวากับน้องคลัสเตอร์นะครับรวมทั้ง คุณภูสิทธิ์ทางแก้วมณีทีมมิตรกายเว แล้วก็ที่สำคัญสุดก็คือนางรำทุกท่านครับ วันนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านติดภารกิจรับเสด็จที่กรุงเทพมหานคร ท่านก็เลยได้มอบหมายผมพันเทพเสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับมาเป็นประธานในพิธีรำบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่เมืองขอนแก่นในวันนี้ ในนามของจังหวัดขอนแก่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน นะครับโดยเฉพาะนางรำ ที่มาจากทุกตำบลทุกหมู่บ้านจากทุกส่วนราชการจากทุกอบต.จากทุกเทศบาล จากทุกสถานศึกษานะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งแต่ที่สำคัญยิ่งก็คือ ส่วนราชการหรือผู้ฝึกสอนนะครับรวมทั้งเทศบาลอบต.
ส่วนราชการที่ช่วยฝึกซ้อมนางรำทุกท่าน รวมทั้งในการนำนางรำมาสู่สถานที่รำแห่งนี้ นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง และก็ส่วนราชการหลักสำคัญไม่ว่าจะเป็น องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับที่สนับสนุนงบประมาณรวมทั้งเทศบาลนครขอนแก่นซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ ขอขอบคุณทุกท่าน ขอให้ทุกท่าน มีความสุข นะครับสุขกายสุขใจ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการขอให้ศาลหลักเมืองขอนแก่นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดขอนแก่นที่พวกเราทุกคนได้มาร่วมกันรำบวงสรวงในวันนี้จงคุ้มครองทุกท่าน ให้ประสบความสุขนะครับประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกๆเรื่อง ขอให้โชคดี ขอให้ร่ำรวยทุกๆท่าน ขอให้หมดหนี้มีสินทรัพย์มากๆโชคดีทุกท่านครับขอบคุณครับ
สาธุ เรียนเชิญพระเอกช่องเจ็ดนั่งพักก่อนนะครับ
มักแต่ว่าให้หมดนี่แล้วเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวดาราช่อง 88 สีเราจะทำหน้าที่ต่อครับ
ผมคิดว่าหมดนี่แล้วสาธุซะนะ
เอาละครับนางรำทุกคนทุกท่าน ผมได้ทราบแล้วว่า ในช่วงการฝึกซ้อมสองรอบที่ผ่านมา มีปัญหาก็คือว่า นางรำเรามาเยอะครับ เลยแน่นไปเข้าใจรับทราบ นะครับ เพราะลองให้ขยายแถวออกไปแล้วไม่พอถนนไม่พออย่างถนนเทพารักษ์ตอนนี้ เลยไปบขส.เก่าแล้วครับ ถนนแก้วหงนะครับ ข้ามแยกไปแล้วครับ ส่วนถนนเลื่อนลมครับ ไปไม่ได้ครับติดรถครับ ก็เลยจอดอยู่ตรงนั้น วันนี้ที่ขาดไม่ได้ครับ อยากให้เราปรบมือให้นายอำเภอทั้ง 26 อำเภอครับ อบทคำว่าแล้วแต่ รอบต่อไปไม่มีคำว่ากระซัง มีเท่าใดใส่ให้หมด อย่าไปหย่อมือฟอน ขากับว่าไปแต่มือ คือนกเป็นกินควิกควิกอยู่เดียว โอ้ยกระเทฟอนคือพอดอก เสียซื้อขอนแก่น สมกับการฝึกซ้อมมาแรมปีครับทุกท่านครับเอาละครับ ลองกางแขนดูครับกางแขนดู ลองกางแขนจัดแถวดูครับ จัดแถวดูคอเขาด้านหน้าครับว่ามีทองคำอยู่หรือเปล่า เต้นไปเต้นมาทรัพย์สินหายเหมือนได้บ่ได้เลย ดูแล้วเอาแขนลงครับทุกคนหันหน้าเข้าศาลหลักเมือง พี่น้องชาวขอนแก่นที่เคารพครับ มื้อนี้เป็นมื้อสัตว์วันดี ที่ชาวขอนแก่นมาพร้อมจิตพร้อมใจกันรำบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และศาลหลักเมืองขอนแก่น ขอ บุญกุศลคุณงามความดีที่ลูกได้สร้างหนุนนำให้พบแต่สิ่งดีต่อจากนี้เป็นต้นไปเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตถ่ายไปลง YouTube หน่อยนะครับ ขออนุญาตถ่ายไปลง YouTube หน่อยนะครับ
บัดนี้ข้าจักย่อมือน้อมจอมธรรมองค์ประเสริฐนบนอบนิ้วถวายขึ้นวางเสียน มือ10 นิ้วต่างเทียนทองดวงประทีปน้อมพระไตรรัตน์แก้วตนเจ้านอประธรรม พระธาตุขามแก่นตั้งแต่กำให้นำซองบนเมืองคอน กราบขอพรองค์พระลาสถิตเนา ในเมืองบ้าน ลูกหลานวอนวันไทยเจ้าปู่มเหสา ทั้งเจ้าพ่อหลักเมือง ให้หุงเฮืองอยู่เคียงฟ้า ขอสมมาคุณตนเจ้าผู้เนาปางสร้างก่อพระนครศรีบริรักษ์ท่านนั้นนอ ได้มาก่อแปลงบ้านแต่นั้นเขาได้อยู่ดี มาถึงกาลบัดนี้สิน้อมทรงบูชา ดวงมาลาพวงหอม อ่อนละนวยคันถ้วยพร
ขอนแก่นถิ่นลำแพนดินแดนดอกคูณพุทธศาสตร์ร่มเย็นไพบูลย์จึงรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์ พระธาตุขามแก่นและสิโรดมงามสมคู่กันบึงแก่นนครน้ำก่อนฟ้ากันทุ่งสร้างนั้นสวรรค์สร้างมา ขอนแก่นชุ่มช่ำแดนด้วยลำน้ำชีลำน้ำพองแห่งหนองวารีลำน้ำเชิญวังเวินมัจฉา ชาวบ้านเพาะปลูกทอหูกสวยร่ำรวยข้าวปลา สถาบันการเรียนล้ำหน้าเฟื่องเรื่องขายค้าอุตสาหกรรม โอ้ยโอละนอ ค่อยขออยู่เมืองขอนแก่นฟังเสียงแคนเป็นแฟนหมอลำนุ่งผ้าไหมมัดหมี่กินปั้นข้าวจีลาบต้มส้มตำมีเสี่ยวฮักห่วงใยมีหวานใจเคียงคู่อยู่นาน ขอนแก่นแก่นบุรีแดนถิ่นเสรีสิงห์อีสานงามคนน้ำใจดีมีวินัยเทิดไทยบูรค้ำ ตกหน้าสงกรานต์ดอกคูณบานเรื่อเหลืองดังคำเพลงหมอแคนเขาคอหมอลำม่วนใจล้ำเมืองแคนดอกคูณ โอ้ยโอละนอ ค่อยขออยู่เมืองขอนแก่นฟังเสียงแคนเป็นแฟนหมอลำนุ่งผ้าไหมมัดหมี่กินปั้นข้าวจีลาบก้อยส้มตำมีเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงมีสาวแก้มแดงขอคู่อยู่นาน ขอนแก่นแก่นนครนครแก่นสารสิงห์อีสานงามลือครามโบราณชาวบ้านใจดีมีคุณธรรมล้ำดอกคูณเหลืองบานยามหน้าสงกรานต์เป็นสีแห่งธรรมมวนเสียงแคนเขาคอหม ลำอยู่คูณคำคู่แดนอีสาน โอ้ยโอ้ละนอ ค่อยขออยู่เมืองขอนแก่นฟังเสียงแคนเป็นแฟนหมอลำ นุ่งผ้าไหมมัดหมี่กินปั้นข้าวจี่ลาบก้อยส้มตำ มีเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงมีสาวแก้มแดงขอคู่อยู่นำ ขอนแก่นแก่นกว่าขอนนครแก่นสารสีอีสานงามตึกรามโบราณชาวบ้านใจดีมีคุณธรรมล้ำ ดอกคูณเหลืองบานยามหน้าสงกรานต์เป็นสีแห่งธรรมมวนเสียงแคนเขาคอหมอลำอยู่คูณคำคู่แดนอีสาน
เพบุญพลาสาสายแน่นแทนลวงดึงจองสองเฮากันละจังคบพอ ผูกคอเป็นเสี่ยวกัน นั่นละนาเพื่อนนา นับนับนับเพื่อนนาเฮาสองต้องตาแล้วถือใจจึงไม้มาให้ผูกแขนเสี่ยว เสี่ยวคือมิตรแท้จริงนะองค์พระสัมมาเรียกสุหาคมิตรท่านตรัสไว้มีสี่ชนิด คือหนึ่งเสี่ยวอุปการะคุณสองเสี่ยวคอยเกื้อหนุนร่วมสุขร่วมทุกข์สามเสี่ยวแนะประโยชน์แนะบาปบุญ คุณโทษเสียใครใหญ่ดีเสี่ยวมีน้ำใจ สายฝ้ายผูกแขนเหนียวแน่นด้วยมนต์อาถรรพ์ผูกข้อมือพลันสองคนก็เป็นเพื่อนตาย หญิงฮักหญิงชายฮักชายมิใช่มุ่งหมายในเมถุนธรรม แต่อุปถัมภ์ด้วยบริสุทธิ์ใจ หมอพรจบมนต์คาถาเอิ้นขวัญเสี่ยวมามาสู่พาขวัญตนเทพไทยเทวะอเอิ้นมาปันมาเป็นพยานพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติมิตรเรียงรายสมัครนะสมานเป็นสักขีพิธีผูกเสี่ยวสองเกลอกลมเกลียวซับซึ้งคุณค่าสองเสี่ยวจงรักกันนะถึงวายชีวาญาติยังผูกพัน สองเสี่ยวจงเป็นคู่ขวัญฮักกันแพงกันนะตลอดวงวานคำว่าเสี่ยวเสี่ยวนี่เคยมีคนไทยจากถิ่นไกลเว้าดูถูกลูกอีสานเคยถือเอิ้นบักเสี่ยวด้อยพัฒนาย้อนว่าเขาบ่ฮู้ฮีตคองการผูกเสี่ยว เดี๋ยวนี้เขาฮู้แล้วว่าเสี่ยวนั่นแม่นเพื่อนตาย เพลงพลังสาสายแน่นแทนลงดึงจองสองเฮากันละจังคงพอขอเป็นเสี่ยวกันนั่นละนาเพื่อนนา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 เพื่อนนาเฮาสองจ้องตาแล้วดีใจจึงไม้มาให้ผูกแขนเสี่ยว เสี่ยวคือมิตรแท้จริงนะ พระสัมมาเรียสุนาคมินท่านตรัสไว้มีสี่ชนิด คือหนึ่งเสี่ยวอุปการะคุณสองเสี่ยวคอยเกื้อหนุนร่วมสุขร่วมทุกข์สามเสี่ยวแลประโยชน์แลบาปบุญ คุณโทษสิหักใครใหญ่ดีเสี่ยวมีน้ำใจ สาวควายผูกแขนเดียวแน่นด้วยมนต์คาถา ผูกข้อมือเพื่อนสองคนก็เป็นเพื่อนตายหญิงฮักหญิงชายฮักชายไม่ใช่มุ่งหมายในเพศธรรมแต่อุปถัมภ์ด้วยบริสุทธิ์ใจ ขออ่อนมนต์คาถาเอิ้นวันเสี่ยวมามาสู่พาขวัญ ตึงเทพไทยเทวาออกมือมากัน งานพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติมิตรเรียงรายสมัครสมานเป็นสักขีพิธีหนึ่งเสี่ยวสองเกลอกลมเกลียวทรัพย์สินคุณค่า สองเสี่ยวจงพัฒนาถึงวายชีวาญาติผูกพัน สองเสี่ยวจงเป็นคู่ขวัญฮักกันแพงกันตลอดเป็นวา
จะได้หยุดไลฟ์สดแล้วนะครับผม เพราะว่าแบตหมดครับ อยู่หน้าเซ็นทรัลครับ อยู่หน้าเซ็นทรัลครับ กำลังถ่ายวิดีโออยู่ครับ กำลังถ่ายวิดีโออยู่หน้าเซ็นทรัล อยู่ไสเนี่ย สองสาวมีแต่คนสวยๆ ครับ ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ทั้งผู้งามทั้งเต้นสวยตัวทีมเลยไหมครับ ข้างหลังเป็นไฟเซ็นทรัลโคตรสวยเลยครับ
โอ้ ต้องถ่ายมุมนี้
นี่เดี๋ยวมาครับมา
ให้ลูกถ่ายก่อน
นี่มันเห็นไฟด้วยเนี่ย มันสวยด้วยเนี่ย
อัดวิดีโอเหรอ นี่เดี๋ยวถ่ายใส่